เราไม่รักเธอตั้งแต่ตอนไหน ตั้งแต่วันที่มองหน้าเธอแล้วใจมันเฉยไป หรือวันที่คำว่าคิดถึงเริ่มไม่มีเสียงในใจ ไม่รู้เหมือนกันว่าเริ่มจากไหนแค่รู้ว่าตอนนี้มันไม่เหมือนเดิม เกี่ยวยิ้มเวลาเห็นเธอพิมพ์มา แต่ตอนนี้อ่านข้อความแล้วเฉยชา บางทีเราก็ฝืนหัวใจเกินไป จนวันหนึ่งมันหยุดเต้นเพราะความพยายามเพลงที่เธอชอบผมก็ยังเปิดฟัง แต่ไม่รู้ทำไมมันไม่มีรอยยิ้มเหมือนวันนั้น รูปเก่าที่ถ่ายไว้ยังอยู่ตรงฉัน แต่สายตาผมกลับมองมันเหมือนภาพของใครคน เราพยายามจะรักเหมือนเดิม แต่ใจมันไม่ต่อเหมือนตอนเริ่ม เหมือนต้นไม้ที่รดน้ำทุกวัน แต่ดินมันแห้งเกินจะงอกงาม เธอยังสวยเหมือนเดิมทุกอย่าง แต่ความรู้สึกกลับห่างออกไป มันไม่ใช่เธอที่เปลี่ยนไป แต่ใจผมเองที่ไม่กลับมา
ไม่รักเธอตั้งแต่ตอนไหน อาจตั้งแต่วันที่หัวใจเริ่มเหนื่อยล้าหรือวันที่ฟ้าสีเดิมดูเหมือนกว่าเคยมาข่าวของเราเราเริ่มจางจากเวลา เราไม่รักเธอตั้งแต่เมื่อไร บางทีคำตอบมันไม่สำคัญเท่าใจ เพราะสุดท้ายต่อให้ย้อนกลับไป มันก็คงไม่มีทางเป็นเหมือนเดิมเดิม
Yeah, yeah, เออยังจำได้ดีตอนเธอยิ้มในแสงไฟ ยังจำเสียงหัวเราในคืนนั้นได้ แต่ตอนนี้มันกลายเป็นภาพฝันที่เปิดกลับไปกี่ครั้งก็ยังปวดใจ ผมพยายามถามใจตัวเองในทุกคืน แต่ใจมันไม่พูดอะไรเลยสักคำ เหมือนเพลงที่หยุดอยู่กลางทำนองจะเล่นต่อก็กลัวจะร้องไห้อีก บางทีเราก็หมดรักโดยไม่รู้ตัว ไม่ได้เกลียดแค่ใจไม่เหมือนวันก่อน เธอไม่ผิด ผมก็ไม่ถูกมันแค่ถึงเวลาที่ทางของเรามันต่างกัน เราไม่รักเธอตั้งแต่ตอนไหน ตั้งแต่หัวใจไม่สั่นเวลาได้ยินชื่อ ตั้งแต่ความเหงาไม่ต้องการใครมาปลอบ ตั้งแต่ผมเริ่มชินกับการไม่มีเธอ เราไม่รักเธอตั้งแต่เมื่อไรอาจตั้งแต่ฝันสุดท้ายที่มีเธอหลุดลอย แม้ตอนนี้จะยังคิดถึงบางบางทีแต่รักมันหมดแรงจะเดินต่อไป ลมหนาวพัดมาอีกครั้งในคืนนี้ มันพาเราความทรงจำเก่าๆกลับมาทีละนิดเราไม่รักเธอตั้งแต่ตอนไหน เราไม่รักเธอตั้งแต่เมื่อไร เราไม่รักเธอตั้งแต่ตอนไหน